สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็พาเลาะอีกแล้วพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศเก่าๆพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าของเพิ่นครับเห็นเพิ่นกิจการรุ่งเรืองครับขายดิบขายดีครับพี่น้อง ก็บ่แม่นอื่นไกลหรอกครับกับฟาร์มปูครับฟาร์มปูหม่องเก่านี่แหละครับเนี่ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่บ่ได้เบิ่งคลิปแรกกับเบิ่งคลิปนี้ไปเลยเด้อครับนี่ นี่ครับเบิ่งเรามาบัดนี้เราจัด สวนจัดฟาร์มเราสะอาดสะอาดพี่น้องงามตาขนาดนี้เจ้าของอยู่เบิดทั้งสามเลยสวัสดีครับ เอาครับผู้ใดที่ครอบครองไหม
วันนี้วันนี้เจ้าของฟาร์มมาด้วยนะครับ
โอ้เจ้าของฟาร์มตัวแท้เป็นบ่ครับนี่
สวัสดีค่ะฟ้าใสค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มฟ้าใสฟาร์มปูนานะคะ
โอ้ โอ้ครับเอาเจ้าของตัวแท้เลยมื้อนี้พี่น้อง
ครับ อาจจะ
มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเองครับมื้อนี้
ก็วันนี้ก็
อ่า มาเบิ่งความคืบหน้าฟาร์มค่ะ ตอนนี้ก็
โอ้เบิ่งความคืบหน้า
เริ่มมีการขยายขึ้น แล้วก็มีการ
ครับ
เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังก็มีการสอน มีการ
ครับ
ขยายลูกฟาร์มเพิ่มขึ้นน่ะค่ะ มันก็เลยแบบ
ครับ
เออ ให้ ช่วงนี้ก็คือสิขยับขยายเพิ่มพื้นที่อีกอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ไปในตัวเลยบ่ครับเดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ มีการเรียนรู้แล้วก็ต้อนรับลูกค้าค่ะแล้วก็มีการนัดคิวเพื่อสอน
โอ้ครับ ครับ
แล้วก็ให้ความรู้ลูกค้าเพื่อว่าเขาซื้อปูไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาสามารถไปต่อยอดแล้วก็เลี้ยงได้จริง ขายได้จริงอะค่ะ
ครับ
สอนทั้งการเลี้ยง เทคนิคการเลี้ยง แล้วก็การตลาดทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้มาหม่องนี่จบเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ จบหม้องเดียวเลยค่ะ
ได้อุปกรณ์ได้ปูปลาเลี้ยงได้ความรู้เลี้ยงเป็น
อุปกรณ์ก็มีค่ะ ค่ะ มีการสอนเรื่องแปรรูปนำค่ะครบวงจรเลย
โอ้สอนแปรรูปพร้อม
ยังสอดแทรก
สอน
ค่ะ
วิถีเกษตรด้วย
อา
ครับโอ้เอาทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับบ่แม่นเลี้ยงแต่ปู
ค่ะวิธีเสร็จก็ <chuckles>
เป็นการเกษตรหลายอย่างคือกันอยู่สวนนี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ ๆ
ผู้ใดสนใจอยากมาศึกษาดูงานก็มาได้แม่นบ่ครับบัดนี้
ได้ ได้ตลอดเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ
นี่แหละครับเราเฮ็ดครบวงจรเลยเด้ครับเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งหน้าตาแล้วบ่แม่นนักเกษตร แต่
<laughs>
ใจรักเขาครับแม่นบ่
ใจรักค่ะ ใจรัก ใจรักคน
ความรู้เราง่วงเงยหลายแล้วพี่น้องครับเอา
ค่ะ
แต่ละคนก็
ตอนมื้อนี้ก็
ทำทำได้เลี้ยงเลี้ยงปูได้แน่นอน เพราะว่าเด็กก็ยังเลี้ยงได้
ครับ ครับเลี้ยง
ใช่ค่ะอยู่
อืม
ได้เบิด
แค่ป หกก็เลี้ยงได้ค่ะ
แน
เห็นบ่ครับพี่น้องเลี้ยงได้เลี้ยงได้แต่ขายบ่เป็น
่
งั้นเดี๋ยวไปดู
นี่ตีบางคนนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวไปดู
เอาครับในในมาแล้วก็ให้เราพาไปชมฟาร์มปูแล้วอีกดูครับว่าไปฮอดไสแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปครับพี่น้อง
ก็คือ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มมีการขยายบ่อเพิ่มอะค่ะเพื่อรองรับ
ครับขยายพอ
เพื่อ
อย่าง
ขยาย เขาเรียกว่าปริมาณให้พอกับลูกค้าอะค่ะ
ครับ ขายดิบขายดีใหญ่บ่ทันแม่นบ่ครับช่วงนี้
ค่ะประมาณนั้น ค่ะ
เราเปิดเป็น
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อย ๆ อะค่ะ มีการซื้อเรื่อย
โอ้มาเรื่อยๆครับ
ๆ แล้วก็มีการไปส่ง แล้วก็ ไปเบิ่งพื้นที่ เวลาลูกค้าต้องการเป็นลูกฟาร์มจั่งซี้ เราก็ไปเบิ่งพื้นที่ให้
โอ้
แล้วก็
ครับ
เอ่อ สามารถ สอนเขานำ แล้วก็เวลาไปถึงที่แนะนำถึงพื้นที่เลยค่ะ
ครับ
บ้านเขาทำเลตรงใดเหมาะบ่ กระชังต้องวางแบบใด ระบบน้ำอิหยังทั้งหมดเลย
ครับ
ถ้าเขาต้องการเป็นลูกฟาร์มเราอะค่ะ เราก็คือว่า
ครับ
เอ่อ มาสอนอยู่นี่ก่อน ให้มาเบิ่งตัวจริงของจริงก่อน แล้วก็ไปเบิ่งพื้นที่ให้ลูกฟาร์มอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถึงเวลาเขาวางกระชังอิหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปส่งปูให้ลูกค้าค่ะ
ครับรับดูแลทุกขั้นตอนเลยบ่ครับ
ค่ะ ดูแลค่ะแล้วก็สอนเทคนิคการตลาดนำค่ะ
ตั้งแต่เริ่มวางผังเลย เอาครับนี่ครับ
ค่ะ อันนี้มื้อนี้กำลังเพิ่งนี้เพิ่งล้างบ่อค่ะ
อ๋อนี่ล้างบ่อ
ค่ะล้างบ่ออันนี้คือล้างบ่อ
น้ำแห้งกินเลย
ยังบ่ทันได้เติมน้ำนะคะ
ยังบ่เติมน้ำบ่มีน้ำเลยพี่น้องครับ
ค่ะยังบ่ทันได้เติมน้ำนี่กำลังจะเติมค่ะ
เอาครับเว้าไปชมไปเรื่อยครับชมบรรยากาศ
ค่ะค่ะ ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะให้มันเป็นตาอยู่อะค่ะสร้างแต่ว่าน้ำเวลาเลี้ยงปูอย่างที่บอกน้ำต้องใสสะอาดอะค่ะ
น้ำต้องใส่ระบบเป็นน้ำใสบ่หน้าของเจ้า
ค่ะ ค่ะสองมื้อเขาก็
นี่ครับเบิ่งตัวปู
ทำความสะอาดเที่ยนึงอะค่ะอันนี้นี่อยู่ในช่วงกำลังเติมน้ำอะค่ะ
สองมือทำความสะอาด พี่น้องเห็นปูบ่ครับพี่
ค่ะ
ปูหลายหลายครับมื้อนี้มันบ่ทันได้ทันได้เข้ากำบัง
อืม <laughs> ส่วนมากกลางกลางวันน่ะสิสิค่อนข้างจะเงียบอะค่ะ
มาเบิ่งทางพี่กัน โอ้ยามกลางวันนี่เงียบ
ค่ะเปิดเปิดให้เบิ่งได้ค่ะปะปะไปเปิดหน่อย
โอเคครับ แต่ละบ่อนี่เลี้ยงหลายปานใดครับนี่
อันนี้อยู่ความหนาแน่นประมาณหนึ่งร้อยคู่ค่ะบ่หนาแน่นเกินไปแล้วก็
โอ้หนึ่งร้อยคู่
ค่ะทันได้เข้าปานใด
ครับปาดพวกพี่น้องมึงดูครับพวก
เนี่ยค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ปู ปูน้ำใสเด้พี่น้องบ่แม่นปูมุดขี้ตมเด้อครับ
<laughs> ลูกค้ามาเห็นเพิ่นก็สิแบบค่อนข้างจะชอบเพราะว่าปูอยู่ในน้ำที่ว่าเพิ่นใสสะอาดประมาณเนี้ยค่ะ
เบิ่งครับ โอ้ ครับโอ้สะอาดสะอ้านครับนี่เบิ่ง
ค่ะสะอาดควบคุมระบบได้เห็นพฤติกรรมเขาทั้งหมดทุกระบบอะค่ะ
ครับ แม่นครับ
บ่ว่าจะเป็นเอ่อลอกคราบผสมพันธุ์อิหยังซี้ค่ะท้อง
ครับ
การจัดเฮาอยู่เฮาสามารถจัดการได้ทั้งหมดเลยค่ะตอนนี้
แม่นวัสดุอุปกรณ์ก็หาง่ายๆแม่นบ่ครับนี่
ค่ะค่ะก็เป็นของเหลือใช้ทั้งนั้นกระเบื้องนี่เฮาก็เป็น้กระเบื้องที่ผ่านการใช้งานมาแล้วกับเบื้องมือสอง
โอ ครับ ครับ โอ
ประมาณนี้ค่ะอ่าอุปกรณ์ที่มีก็เป็นเอ่อ
้ ครับ
อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่อะค่ะ
กระบอกไม้ไผ่
ค่ะ
หาไม้ไผ่ตามบ้าน
ค่ะไม้ไผ่ตามบ้านเฮาเลยค่ะ
แต่ว่ากระชังนี่เด้ครับมาเอาน้ำเจ้าได้เบิดแม่นบ่ครับนี่
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่าเฮามีดีลกับโรงงานอยู่ก็สิได้ราคาบ่บ่แพงค่ะ
โอ้พวกครับ หาตอนนี้เพิ่มมาอีกสองบ่อเป็นจากบ่อแล้วนะเดี๋ยวนี้
อ่ามีมีมีบ่อใหญ่ทั้งหมดอะค่ะแปดกระชังแล้วก็มีบ่อเล็กอีกสองค่ะ
แปด มีบ่อน้อยอีกสอง
แล้วก็กำลังอันนั้นก็คือว่าสิบ่ลงเป็นบ่อดินเพื่อการศึกษาเรียนรู้ค่ะทางกรมประมงมามาทางทางนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ โอ้กำลังขยายไปเรื่อยๆพี่น้องไปครับ
ค่ะเพราะว่ากรมประมงเพิ่นอยากให้เห็นความแตกต่างระหว่างการเลี้ยงบ่อดินกับกระชัง
โอ้ โอ้กรมประมงมาเบิ่งของเจ้าแล้วบ่ครับเนี่ย
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
อาปุ่นแม่พี่น้องขนาดกรมประมงยังต้องมาเบิ่งของเรา
ค่ะ ค่ะเพิ่นตเอ่อ
แทนที่ชาวบ้านจะได้ไปเบิ่งของกรมประมงเด้อพี่น้อง กรมประมงนี่บ่
<laughs> คล้ายๆว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อะค่ะแบบว่าอยากให้เห็นตัวอย่างจริงว่าเพิ่นมีการเลี้ยงได้จริงจั่งใด
ครับ ครับ ครับ
เอ่อสองระบบมีความแตกต่างกันจั่งใดสามารถชาวบ้านสามารถเลือกได้ว่าสิเลี้ยงแบบในดินหรือว่าสิเลี้ยงแบบกระชังอันใดจัดการง่ายกว่าเพื่อเปรียบเทียบให้ลูกค้าได้เข้าใจแล้วก็ชาวบ้านได้เข้าใจอย่าง
ครับ ครับ แม่น
โดยการเห็นเห็นกับตานะคะจะดีกว่าค่ะก็เลยกำลังดำเนินการกำลังสร้างอยู่ค่ะก็ยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยดี
ครับ ครับ โอ้ขยายไปเรื่อยๆเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปครับชมไปเรื่อย
เนี่ยค่ะประมาณนี้
เขี่ยครับแต่ละบ่อกับไตกลมๆอยู่เลยพี่น้อง
ค่ะ ล้างบ่อบางบ่อก็ทันได้เติม
เลี้ยงปูนี่กิจวัตรประจำวันนี่ใช้เวลาอยู่กับปูมื้อละจักชั่วโมงครับเนี่ย
อ่าช่วงเช้าก็ประมาณอ่าถ้าบ่ได้บ่ได้ล้างบ่อช่วงเช้าก็ประมาณบ่เกินสามสิบนาทีค่ะ
ครับโอ้เลี้ยงง่ายๆครับ
แล้วก็ช่วงเย็นประมาณให้อาหารก็บ่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะประมาณสามสิบนาทีคือกัน
เนี่ยครับ เฮ็ดเบิดได้เบิดเด็กเล็กเด็กน้อย
ก็แค่มาส่องเบิ่งค่ะแล้วถึงเวลาเราเราว่างเสร็จเราก็เข้าสวนไปเฮ็ดทำสวนต่อจั่งซี้ค่ะ
ครับ โอ้ โอ้ ทำสวนต่ออีกบ่แม่นเราเลี้ยงแต่ปูเด้พี่น้องบ่
ค่ะ
เนี่ยที่อาณาเขตเรามีบ่อป่ามีสวนเกษตรเรากำลังสิขยับขยายเป็นศูนย์เรียนรู้เบิดเล่นบ่นะ
มีบ่อปลาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปสิมีการเป็นขุดเป็นโคกหนองนาโมเดลอะค่ะแล้วจะมีขุดคลองสิ้นปีเนี่ยค่ะแล้วก็มีการปลูกป่าปลูกไม้ผลแล้วก็
โอ้ครับคุณครับ ครับ ครับ
เอ่ออีกแปลงหนึ่งเออ
โอ้เบิ่งปูด้วยพี่น้องป่ะ
ตัวเบลอ
น้อยก็จับได้เด้พี่น้อง
ค่ะ จับง่ายๆค่ะ
ครับ แต่ว่าจะเผยมันนี่เป็นฟ้อน
<laughs>
มันโตใหญ่พี่น้องเอาครับเบิ่งบอลนี่ดูครับบอลนี่
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บ บ่บ่นี่ลือออกให้เบิ่งเลยหุ่น
โอ้ บอลนี่ลื้อไม่ไม่กำลังล่างบ่ครับ
จับขายแล้ว
กำลังสิจับให้ลูกค้าค่ะ
โอ้มันคือหงายท้องเป้งเงงบางงางใช่ไหมครับบัดนี้
กำลังเตรียมผสมพันธุ์ค่ะ
โอ้เนี่ย
ค่ะ
ตัวผู้จะเตรียม
อืม
แบบว่าล่อตัวเมีย
อือฮึ
โอ้เนี่ยนี่ล่อตัวเมียตีเนี่ยคันหงาย
ใช่
ค่ะเพราะว่าตัวเมียเขาจะเป็นตัวเลือกคู่อะค่ะ
ท้องห่วยมัน โอ้ต้องหงายท้องให้เบิ่ง
มา
อืมค่ะแล้วแต่ว่าใครไผไผมักตัวใดแต่ส่วนมากอะตัวเมียสิเป็นคนเลือก
เลย เอา มันคือสลับกับคนละพี่น้องปก
สลับค่ะคันบ่ให้ผสมพันธุ์นี่ขาทิ่มเลยได้นี่
ปกติคนนี่ <laughs> เนี่ย
ค่ะตัวเมียสิเป็นคนคัดเองว่าสิเอาผสมกับตัวใด
ตายปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งนอนถ่ายให้ตัวเมียมาเรียกคนนะพี่น้อง
<laughs>
บัดคนเราไปนั่งเรียกกับน้ำตู้เป็นบ่น่ะ
อืมว่าไงลูก <laughs>
เบิ่งครับว่าโอ้หัวเรากำลังล่างมีแต่ปูล้วนๆเลยครับพุ่นน่ะ
คนละบรรยากาศ ค่ะอันนี้กำลังเตรียมเพื่อว่าที่จับส่งลูกค้าค่ะ
โอ้บอนี่เพิ่นขายได้แล้วติเนี่ยครับ
ค่ะ
อ่าทุกมื้อนี่ขายดีขายดีทั้งดีครับแม่นบ่
ค่ะ ขายทุกมือค่ะขายทุกมือเลยค่ะ
ขายทุกวันเลย เพิ่งพี่น้องตัวปูครับ มันเป็นปูพันธุ์อีหยังก็ฮือน่าจำบ่ได้หรอก
อันนี้เป็นพระเทพกับกำแพงค่ะ
โอ้ เอาเบิ่งเขาสิเรียกคู่พี่น้อง
อืมค่ะ
อย่าอิจฉาปูเด้อครับ
<laughs>
ปูตัวแม่มีสิทธิ์เรียกเด้อครับพูดนะ
พลิกขึ้นกันเลยก็ได้ค่ะ
มาเรียกตัวผู้ตัวผู้ที่นอนหงายท้องให้เบิ่ง
ถูกค่ะ ผู้ใดอยากเป็นปู
อัตราการปล่อยนี่ตัวแม่กับตัวผู้ปล่อยซ้ำกันบ่ครับเนี่ย
อัตราหนึ่งทอนหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าท่านเขาบ่มักตัวใดเขาก็บ่ให้ผสม
โอ้หนึ่งต่อหนึ่งเลย โอ้ก็เรียกมักบ่มักอีกคือเก่า
ตัวเมียจะเป็นคนเลือกค่ะถูกค่ะ
เอ้บ่แม่นจิกหัวเอาคือไก่ได้พี่น้องต้องมักคือกันนี่ครับ
<laughs> ท่านบ่พอใจบ่ให้เขาผสมบางเที่ยเขาก็หาตัวผู้ทิ่มก็มีค่ะบางตัว
โอ้ เอา โอ้มันรุนแรงปานนั้นดิปูตัวแม่นี่
ค่ะ บางตัวแบบผสมกับตัวเมียแล้วก็ตายในนาทีก็มี
ครับ โอ
ผสม้เสร็จตายแล้วก็มี
ถ่ายครับพี่น้องพบปันแมงคามด้วยบนในพี่น้อง
<laughs> ค่ะมีหลายแบบแต่เลยโตนเนาะตัวผู้แหม
ครับ ตัวผู้บ่มีสิทธิ์เรียกครับปูเกิดเป็นปูบ่ไหวครับผู้นอนให้ตัวแม่เรียกเอา
ค่ะ ค่ะ
เขาบ่ถือใจเขาขาทีมพร้อมก็ได้พี่น้อง
ค่ะ
เอานอนถ่ายอยู่หันละลาเอ้ยเอา
อืมแต่ละโตน <laughs> มาเนี่ยค่ะ
ตัวเมียเรียกได้ครับซุมือเนี่ยเอา
เรียกง่ายๆเนี่ยตัวเมีย
โอ้มีแต่บักเอกเลยครับ
อันนี้ตัวเมียค่ะเป็นพันธุ์พระเทพค่ะสีม่วงค่ะ
นี่ตัวเมียติเนี่ย
ค่ะ
ว้าตัวเมียมาตัวใหญ่ครับก็ตัวผู้นี่
มีหลายไส้ค่ะ
โอ้เบิ่งพี่น้องครับตัวเมียนี่
นี่สีนี่ม่วงๆนะคะ
ปาดโทพี่น้องเบิ่งตัวเมียครับ
อืมหน้าตาปิ้งบานๆใหญ่ๆ
ปาดใหญ่สุดเลยมั้งครับตอนนี้
ค่ะ อ่ามีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
ยังใหญ่กว่านี้อีก
ค่ะมีใหญ่กว่านี้อยู่บางบางบ่อก็มีใหญ่ค่ะกำลังคัดให้ลูกค้าอยู่
ปาดโถ ปาด
ลูกค้าสิเลือกอยู่สองไส้อะค่ะ
ครับเพิ่นเอารุ่นนี้เล่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบพร้อมผสมอะค่ะเจริญไว้ที่เขาเรียกว่าเจริญพันธุ์ที่สุดแล้วค่ะ
ปาดพร้อมผสมเลยพวก ครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กค่ะคนละราคา
โอ้คัน คันมีคนอยากเลี้ยงจังซี่ลงทุนกระชังหนึ่งทั้งเบิดนี่สิประมาณจากบาทครับเนี่ยเอากระชังน้ำเจ้าไปนี่
ไม่มีโปรโมชั่น
โอ้มันมีโปร ต้องเข้ามาคุยต้องเข้ามาคุยค่ะถ้าผู้ใดต้องการเลี้ยงจริงๆนะเขามีโปรโมชั่นแล้วเราก็สิสอนเทคนิคทั้งหมด
โอ้มีหลายโปรอีก ครับสอนเทคนิคพร้อม
ค่ะแต่ว่าคันเอาไปแล้วว่าตั้งใจว่าอยากเลี้ยงแบบ
ครับ
มันเอาไปคู่สิบคู่สิมันก็บ่บ่ได้ผลมันแค่เป็นการทดลอง
ครับ
ค่ะ
ต้องไปดูแลฟาร์มให้เพื่อนพร้อม
ค่ะคืออยากให้เอาไปแล้วเลี้ยงได้จริงเป็นอาชีพได้จริงๆอะค่ะ
ครับ แมน
แล้วเขาสิสอนเทคนิคทั้งหมดเลย
ครับ
แต่ว่าต้องมาคุยกันอยู่นี่ค่ะต้องมาเห็นของจริงก่อนบางทีแบบ
แมน โอ้ต้องมาเบิ่งหม่องเพิ่นเลี้ยงก่อน
คิดบ่ออกมองภาพบ่ออกสิค่ะเห็นของจริงจะง่ายกว่า
ครับ ทั้งพี่น้องลองสัมผัสปูเบิ่งดูนี่กล้าหนีบบ่วะ เอ้ย
<laughs>
จับทั้งไหนมันว่าปูนี่
ตับหลังนี่ละค่ะ
อ่าจับด้านหลัง
นี่จับตัวนี้ดีกว่า
นี่ค่ะ นี่ง่าย
อ๋อมันคือบ่ดุไล่คือปูบ้านเฮาเลย
ดูตัวเมีย คนละไซส์อันนี้เป็นวัย้รุ่น
โอ นี่ตัวแม่
แล้วถ้าเป็นไซส์นี่ค่ะเวลาทองเนี่ยประมาณห้าร้อยถึงแปดร้อยนะคะ
อันนี้ตัว
โอ้อันแล้วนี่รุ่นนี้เด้น้อยๆเนี่ยโอ
อันรุ่นนี้ก็ได้สองสามร้อยค่ะคนละไซส์ค่ะ
้ ไปย่าง มันก็บ่ไตยัวๆคือปูบ้านเนาะเด้โน่นน่ะเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวผู้
แต่เวลาตอนเย็นเวลาเขาออกมากินอาหารนี่สิเสียงควักคากควักคากเป็นทีมเลย
นี่นี่ตัวผู้เด้อพี่น้องครับเบิ่ง
ตัวผู้ค่ะตัวผู้ตัวผู้ตัวเล็ก
เออผิดเป้าแล้ว
มันต้องร้องให้โดนหนีบค่ะเลี้ยงปูต้องถูกถูกหนีบ
โอ้ บางตัวก็สงบ่ดื้อบางตัวก็สงดื้อขามันแหลมเนาะเนาะคือขาแมงค้ำไหมครับนี่
ค่ะ ค่ะ แต่เวลาหนีบนี่แบบทะลุเนื้อแทงเข้าไปเลย
แม่น บอกครับเบิ่งพี่น้องทั้งบุญกำซึกมึกอยู่
ค่ะฟังปุ่นสมัยเขาจะไปอยู่ฟังปุ่นนะเยอะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้เรากำลังอัน ลังล่างบ่อตีนะ
ถึงล่างบอค่ะช่วงนี้ช่วงเช้า
ธุรกิจเราราบรื่นดีหลายพี่น้องเบิ่ง
ราบรื่นค่ะ
ผู้ใดเบิ่งตั้งแต่คลิปแรกเบิ่งนู้ครับความแตกต่างของเราอ่ะ กว่าครับ การเปิดสปริงเกอร์นี่คือคืออย่างก็น่าจำมาได้เราเด่น
เขาที่แรกที่ที่เคยเล่าให้ฟังอะนะคะเพราะว่าการเปิดสปริงเกอร์เนี่ยมันจะเพิ่มการผสมพันธุ์
ครับ อ๋อ
เพราะว่าเขาคล้ายๆว่าเขาหลอกปูว่าเออฤดูกาลฝนตกแล้วเด้อฤดูฝนเด้
ครับ <laughs> หลอกปูผสมพันธุ์ได้นะพี่น้องครับนี่
อ ค่ะ <laughs> สมาปูปูมันผสมกันช่วงฤดูฝนนะคะเขาคล้ายๆว่าสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาคล้ายๆเป็นฤดูฝน
ครับ ครับ โอ้ ครับ
อ่า
เลยมันผสมพันธุ์ได้ตลอดเลย
เมนค่ะเขาก็ได้สามารถผสมพันธุ์กันได้ตลอด
อ่านครับปูโรแมนติกคือกันนะพี่น้องเอ้ย
ค่ะอันนี้คือเทคนิคนั่นแหละค่ะ
เป็นเทคนิคเนาะครับ
เทคนิคค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ค่อยเรียนรู้ไปเพิ่นรู้
เล็กๆน้อยๆ ค่ะค่อยๆเรียนรู้อันนี้เกิดจากการเรียนรู้จากงานจริงเนาะประสบการณ์จริง
แม่น ครับคันซั่นบ่รู้เด้เนาะครับว่าปูนที่ผสมตอนฝนตกแม่นบ่
<laughs> ค่ะค่ะ
คือจังกบเขียดแล้วแม่นบ่น่าจะว่า
ค่ะ
นี่ครับบ่อนี่บ่มีกำบังให้เบิ่งแต่บ่อนี่ล่ะพี่น้องครับนี่
ไปไปริมนุ่นก็ได้ค่ะภาษาเคียที่กัน
โอ้นอกจากปูก็มีเป็ดพร้อมเด้พวกครับเบิ่งบรรยากาศสุ
มีค่ะทุกอย่างค่ะ
เบิ่งรอบๆของเรารุ่นพวกครับเบิ่ง
ค่ะ
ฟาร์มเราอยู่ในบ้านไหมครับบ่ต้องห่วงเรื่องขโมยขโมยบ่น่า
บอค่ะ <laughs> อยู่ตลอดค่ะ
<laughs> อยู่ข้างบ้านเลยครับร่มรื่นครับ
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
อันนี้บ้านเอียงก็น่าท่านบอกบ้านเพิ่นบ่เนี่ย
อ่าอันนี้พิกัดนะคะบ้านเลิงทุ่มนะคะตำบลหลุบคาอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิจ้า
เบอร์โทรเอียงครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกสองสามเก้าสี่หกหกค่ะ
นี่แหละครับเบอร์โทรผู้ใดสนใจเพิ่มเติม
ค่ะ
อยากมาเบิ่งรายละเอียดที่ปลีกย่อยที่ลงบ่ทันเบิดครับเพราะว่าผม
ค่ะ
ถ่ายคลิปแค่สิบนาทีสิเอาอหย่างแตกฉานกับผมบ่ได้ปานนั้นเด้พี่น้อง
<laughs> ถ้าสนใจเขามาคุยกันได้ค่ะเขามาศึกษาได้ค่ะ
ครับ เขา โทรมาหาเราครับมาศึกษานำเราอยู่บ้านนี่แหละครับส่วนมากเราสิว่างตอนใดนะว่างเบิดมือบ่
ค่ะ ค่ะ ก็ใครโทรมาเช็คก่อนก็ได้เนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็มีออกไปหาลูกค้าข้างนอกค่ะ
โทรมาเช็คเอาครับ ครับ กว่าครับมาเบิ่งปูดูครับเบิ่งอิริยาบถต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดสนใจต้องการอบรมอะไรอย่างพวกเนี้ยค่ะ ที่นี่สอนฟรีแต่ว่าให้นัด
ครับโอ้
ให้นัดล่วงหน้าค่ะ แล้วก็แจ้งปริมาณคนว่าบ่บ่อยากให้เกินสิบ
ต้องนัดล่วงหน้า อ๋อ
เพราะว่าคันเกินกว่านั้นแบบเวลามาคุยมันสิบ่ได้รายละเอียดทั้งหมดค่ะ
ครับ อ๋อมันสิค้าเว้ากันเนาะ
ค่ะแม่นบางทีแบบ
เอากลุ่มน้อยๆครับ
ผู้ใดสิถามก็บ่ได้ถามเนี่ยค่ะ มามาหลายคนเกินไป
ครับ มาเป็นกลุ่มน้อยๆเด้อพี่น้อง
ขอเป็นกลุ่มกลุ่มเล็กๆอะค่ะบ่บ่บ่อยากได้เป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ
ครับ เอานี่แหละครับ
เดี๋ยวเขามีห้องอบรมพร้อมค่ะ
อ๋อเอาให้เบิ่งบรรยากาศห้องอบรมแล้วพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อบรมตรงนี้เลยค่ะบอเลยค่ะ
โอ้นี่ครับ
ค่ะ
โอ้พุ่นนะครับเบิ่งดูว่าธรรมดาได้มารอบนี้ครับ
นะคะมี ค่ะ
ถอดเกิบบนนี่นะเบิ่งเอาเบิ่งภายนอกนี่พี่น้องเบิ่งกว่าพุ่นแหละครับเรามีจอมีหยังให้เบิ่งพุ่นนะครับ
มีมีอบรมไม่ต้องเลยค่ะค่ะขึ้นนะ มี มีจอค่ะ มี Presentation ค่ะมี PowerPoint ค่ะ
บ่แม่นอบรมแต่เลี้ยงปูมีทุกอย่างเล่นบ่น่ามันอย่างแน่เนี่ยครับพุ่นเลย
ค่ะ ก็คือว่าไอ
เอาสินค้า
อ่าเวลาเขามาเฮ็ดธุรกิจอะค่ะ
ครับ
วิธีที่ว่าเราสิสามารถคืนทุนอิหยังได้เร็วๆอะ
อ๋อ
ค่าครองชีพเราต้องมีการลงทุนที่ต่ำอันนี้ก็คือว่าผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยมันช่วยให้เราแบบ
ครับ อ๋อ
สามารถเอ่อเขาเรียกว่าอิหยังลดต้นทุนชีวิตได้ต่ำขึ้นนะคะบ่ต้องไปซื้อตลาดอิหยังซี้ค่ะ
ครับ แต่ว่าใส่ได้ดีคือตามของห่างคือเก่าแม่นบ่ครับ
ได้ดีค่ะได้ดีใส่มาสองปีแล้วนะ
พี่น้องเห็นบ่ครับ
โอเคอยู่ค่ะค่ะ
มีทุกอย่างครับผมเอาอ่านเอาพี่น้องครับผม
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคในเทคนิคที่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิลดต้นทุนชีวิตไว้แล้วก็
เอาครับ เอาโอ้แต่ โอ้เอา
เวลาทำธุรกิจเราสามารถทุนคุณทุนได้เร็วอย่างซี้ค่ะ
ครับ ยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองเนาะมีหัวอาหารปู
ค่ะ
อันนี้ก็ขายได้นะครับต่อ
ค่ะ
อันนี้ปูทองคำ
ยอด
ค่ะ
ใช่
เอาปูแท้ดิครับไม่เห็นนะ
ปูเหลืองปูทองเหลืองค่ะ
โอ้ที่ว่ามันเอาปูมา
อืม
มีตัวผู้ตัวเมีย
โอ้เอาครับนี่
อันนี้ก็ขายค่ะ ขายหมดทุกอย่าง
อันนี้ก็มีขายอีกพี่น้องปูที่ระลึกเอาไปใส่นารถบ่นะหรือเอาไว้ประดับเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่าเขาเอิ้นว่าปูเจ้าบออันนี้
นี่เอาเพียครับสินค้าเราก็มีคือเก่า
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้สิน้อยจักหน่อยเพราะว่ามันบ่มีเวลาต่ำออกนอกค่ะ
ผมดู อ๋อ อ๋อนี่เอาเบิ่งโปรโมชั่นสูตรนี่เราดูครับนี่
ค่ะ ค่ะ มีมีโปรค่ะ ช่วงนี้มีโปรค่ะ
อืม กล้องผมมัน
มาคุยได้เลยหน้าฟาร์มค่ะ
นี่ครับเบิ่งโปรโมชั่นไอ้กล้องผมมัน
อยากรู้รายละเอียดอีหยังก็คือมาคุยมาปรึกษากันได้ค่ะ
มันคือบ่ชัด ครับ
ค่ะ
เอาครับผู้ใดมีเลี้ยงเอียงปรึกษาเลี้ยงปูอยากรู้เลี้ยงปูกระโทรมาปรึกษาเราเด้อพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิป
นี่เป็นห้องอบรมคร่าวๆ
คลิปให้พี่น้องเกิดแรงบันดาลใจซื่อๆครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนี่ยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ